สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับพบกับช่องบอยบางบัวทอง264นะครับ ต้องบอกก่อนว่าโซนกระจาดแดงนะฮะถาดแดงจะเป็นพระย่อยนะครับผมในราคาไม่เกิน100 บาทนะครับผมจะพามาดูก่อนพระแท้นะครับผมอันนี้คือพระแท้แน่นอน 100% นะครับผม พี่ๆลองดูตามบอยได้เลยนะครับนี่คือหลวงปู่ดุลเหรียญทองแดงนะครับหลวงปู่ดุลอตุโรนะครับผม วัดบูรพารามจังหวัดสุรินทร์นะครับ พี่ๆลอง search ใน YouTube ได้เลยครับว่ามีในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ เสด็จไปกราบท่านด้วยนะครับผมท่านก็ ดังนะครับแถวอีสานนะครับผม นี่ฮะวัดบูรพารามจังหวัดสุรินทร์เหรียญนี้สร้างปีพ.ศ. 2533นะดู basic เหรียญก็ได้ครับพี่ๆ โชคลาภครับลาภผลพูนทวี นะครับ ไม่เกิน100 บาทครับผมเอาสัก60 70 บาทขึ้นไปครับพี่ๆอยากให้ผมเท่าไหร่ให้เลยนะครับผม หลวงพ่อโสธรครับลงยาน้ำเงินครับ พี่ๆคนไหนมี ความรู้ก็ดูได้เลยครับ หลังยัน5นะครับพี่ๆ นี่นะครับประมาณนี้ นะครับผม นี่หลวงพ่ออะไรนี่ ไม่เคยเห็นเลย หลวงพ่อชมว่าเขาปัทวีเหรอ ไม่เคยเห็นเหรียญทรงนี้เลย โอเค เหรียญนี้ก็50 บาทแล้วกันครับส่วน2เหรียญก็ ขอ70 บาทขึ้นไปก็อยากให้ผมเท่าไหร่ก็ให้ได้นะครับผม เอา80แล้วกันครับ นี่คือหลวงพ่อคูณ พี่ๆดู พิจารณาได้เลยนะครับผม เป็นยังไงกันบ้าง80 บาทนะครับพี่ๆครับ เหมือนกันเหรียญนี้ก็เหมือนกันนะครับผม โอเค ที่เกลือ อุ้ยขออภัยครับ80 บาทนะครับพี่ๆหลวงพ่อโสธร เราก็ไม่รู้ว่าสร้างที่ไหนอะไรยังไงนะครับพี่ๆนะครับ น้องจะไล่ไปเลยนะครับพระมหาสมชาย จริงๆน้องมีอีกนะ วัดเขาสุจิมจันทบุรี พุทธคุณไม่ต้องห่วงครับพระแท้แน่นอน แต่ว่าจะเป็น คงไม่สากลหรอกครับเป็นพระย่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ๆก็พี่ลองใช้วิจารณญาณดูว่าแท้ไหมอะไรเงี้ยนะครับผมก็ ไม่ได้แบบเขาเรียกว่า เชี่ยวชาญจนเกินไปนะครับเชี่ยวชาญมากๆอะไรเงี้ยครับก็จะพอดูได้งูปลาไปนะครับผมอันไหนผมพอดูได้ก็ จะบอกนะครับอันไหนก็ไม่ดูแบบไม่รู้ก็ จะให้พี่ๆนะครับใช้วิจารณญาณดูได้เลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมในส่วนนี้น้องก็ ต้องบอกว่าน้องก็เป็นมือใหม่นะครับผมบอยเป็นมือใหม่นะครับไม่ได้ มีความรู้แบบมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เพิ่งจะศึกษามีใจรักนะครับผม อันนี้พ่อท่านคล้ายนะครับผมพระทางใต้นะครับพี่ๆ โอเค อันนี้ก็จะเป็นทรงพิมพ์พระรอด100 บาทนะพี่ๆ เอางี้ดีกว่าพี่ๆครับ องค์ละ100แล้วกันนะครับพี่ๆเดี๋ยวน้องส่งให้ฟรี โอเคไหม วัดตะคออำเภอคงโคราช เหรียญแท้นะเหรียญสวย เหรียญนี้เก่ามาก ง่ายๆครับพี่ๆไม่ต้องขายแพงครับผม หลักสิบหลักร้อยร้อยหนึ่งส่งฟรีอะไรครับคุยง่ายๆเลยครับพี่ๆครับ พี่ปั้นเบาๆหลวงปู่ศรี เหรียญเม็ดแตง นครสวรรค์ หลวงปู่หง หลวงปู่ทวดไล่ไป อันนี้จะเป็น อนุสรณ์122 ปี นะครับสร้างในปีพ.ศ. 2537 อันนี้ก็ หลายๆร้อยอยู่นะครับถ้าเราไปเช่าที่วัดนะครับผม ถ้าเราไปเช่าที่วัดก็ แพงอยู่นะ พี่ๆอยากบูชาเท่าไหร่ก็ลองทักหาผมดู ขออภัยนะครับพี่ๆ กล้องไม่ค่อยโฟกัส โอเคครับขอเก็บก่อนนะครับที่กล่องแท้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับพี่ อันนี้จะเป็นย้อนยุคพิมพ์เดิมสร้างในปี53นี่จะเป็นแหวนปุทวด หลวงปู่ทวด เหรียญหล่อหลวงปู่ลี ต้องถือยังไง ส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นพระ หลักพันนะพี่ๆอันนี้ก็จะเป็น หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับผม พิมพ์ก้อนเมฆ นะครับ ครับเหรียญสร้างในปีพ.ศ. 2522 นะครับพี่ๆ นี่ก็จะเป็นหยดน้ำเมืองทองนะครับผมสร้างในปี 22 เหมือนกัน นะครับ ก็จะราคาขึ้นมานิดนึงนะครับอันนี้ตะกรุดหนูไม่ทราบที่ผมไม่ทราบที่นะครับว่าที่ไหน พลาสติกเก่ามากนะครับน่าจะดีอยู่นะผมว่า ผมดูจากเลี่ยมพลาสติกคือแบบมิดชิดมาก3 ดอกด้วย สุดอะผมว่า อันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อกวยนะครับนั่งพานนะครับออกที่วัดอารีทวีวนารามนะครับผมสร้างในปีพ.ศ. 2561 รุ่นสร้างกุฏินะครับ พระดีน่าเก็บนะครับพี่ๆราคายังไม่ได้สูง <coughs> ต่อโค้ดขวามือนะครับเดี๋ยวผมให้ดูโค้ดนะครับ โค้ดจะอยู่ตรงนี้นะครับ วัดอารีทวีวนารามนครชัยนาทนะครับ ดูเส้นเสี้ยนนะครับพี่ๆพระดีน่าเก็บครับราคาไม่ได้สูงมาก ผมไม่ได้เปิดกรอบให้ดู หลวงปู่หงเนื้อชันมากนะครับ โอเคครับพี่ๆก็น่าจะประมาณนี้ นะครับ พี่ๆสนใจองค์ไหนก็ทักมาได้เลยครับผม ครับราคากันเองกันเองนะครับอีกองค์หนึ่ง ถูกๆครับพี่ๆเอาอยากให้ผมเท่าไหร่ก็ให้ นะครับเพราะน้องก็เป็น พระเหมานะครับ ก็ตกองค์ละ 20-30 อะไรเงี้ยถ้าน้องไปเหมามานะครับก็ขายสัก80 บาทอะไรเงี้ยนะครับหรือ100น้องก็ส่งให้ พี่ๆฟรีๆเลยอะไรเงี้ยครับผมลองทักมาดูกัน ลองพิจารณาดูนะครับผมลองทักมาหาน้องได้นะครับขอบคุณมากๆกับการรับชมนะครับสวัสดีครับ